ตอนนี้เรามาเรียนรู้ถึงวิธีการคีย์ใบสมัครสำหรับการเป็นสมาชิกใหม่ค่ะ ซึ่งตำแหน่งของนักธุรกิจที่สามารถคีย์ใบสมัครใหม่ได้ คือตำแหน่ง MD และ MDX เท่านั้น และสามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน I AMWISH ค่ะ โดยนักธุรกิจสามารถเข้าไปคีย์ใบสมัครใหม่ได้ 2 ช่องทาง ทั้งจากเมนูสมัครสมาชิกใหม่ และเมนูผังไบนารี่ ช่องทางที่ 1 จากเมนูสมัครสมาชิกใหม่ นักธุรกิจเข้าไปคลิกที่เมนูสมัครสมาชิกใหม่ได้เลยค่ะ อย่าลืมอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขก่อนกดตรวจสอบและยืนยันนะคะ 1. ตรวจสอบข้อมูล เลือกสัญชาติ กรอกเลขที่บัตรประชาชน แล้วคลิกตรวจสอบและดำเนินการต่อ หากผู้สมัครเป็นชาวต่างชาติ จะต้องยื่นเอกสารการสมัครสมาชิกชาวต่างชาติ และได้รับอนุมัติจากทางบริษัทก่อน ถึงจะคีย์ใบสมัครให้ชาวต่างชาตินั้นได้ 2. เลือกแพ็กเกจ ให้เลือกแพ็กเกจสินค้า ตำแหน่งธุรกิจที่สนใจเข้าร่วม 3. กรอกใบสมัคร นักธุรกิจต้องทำการกรอกข้อมูลส่วนตัว คือ ชื่อนามสกุล คำนำหน้านาม เพศและวันเดือนปีเกิด โดยเลือกปีเกิดเป็นคศ เลือกเดือน และเลือกวันเกิด 4. กรอกข้อมูลธุรกิจ คือกรอกรหัสสมาชิก กรอกรหัสผ่าน กรอกยืนยันรหัสผ่าน กรอกผู้แนะนำ กรอกรหัสสายงานบน 5. กรอกที่อยู่ตามเอกสาร ซึ่งแอปพลิเคชัน I AMWISH ได้รวบรวมที่อยู่และรหัสไปรษณีย์ไว้เรียบร้อย เพื่อท่านเลือกระบุภาค เลือกจังหวัด เลือกเขตอำเภอ เลือกแขวงตำบล รหัสไปรษณีย์จะแสดงตามที่อยู่ที่ท่านเลือกโดยอัตโนมัติ จากนั้นให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือ และอีเมลเป็นอันเรียบร้อย 6. กรอกบัญชีธนาคาร ส่วนนี้หากท่านต้องการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร ให้กรอกข้อมูลธนาคาร และหมายเลขบัญชีของท่าน 7. ตะกร้าสินค้า ให้ตรวจสอบความถูกต้องของรายการชุดสินค้า และตำแหน่งทางธุรกิจ 8. การรับสินค้า ให้นักธุรกิจเลือกวิธีการรับสินค้าเอง หรือจัดส่งตามที่อยู่ กรณีเลือกที่จัดส่งตามที่อยู่ ให้นักธุรกิจกรอกที่อยู่ เลือกภูมิภาค เลือกจังหวัด เลือกเขตอำเภอ เลือกแขวงตำบล กรอกรหัสไปรษณีย์ กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือ กรอกอีเมล ตรวจสอบความถูกต้องก่อนกดบันทึกข้อมูล ซึ่งในการรับสินค้านี้ ค่าจัดส่งจะตัดจาก Redemption ของ User ที่คีย์ใบสมัคร กรณีขอค่าจัดส่งจากสมาชิกท่านอื่น โดยการกรอกรหัสสมาชิกที่ต้องการขอ และทางสมาชิกที่ขอ ต้องทำการกดอนุมัติเพื่อยืนยัน ช่องทางที่ 2 สมัครสมาชิกใหม่ ผ่านช่องทางผัง Binary เหมาะสำหรับนักธุรกิจที่มีโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว ซึ่งสามารถระบุตำแหน่งที่จะสมัครต่อจากผังโครงสร้าง Binary เดิมได้เลยทันที ในกรณีที่ผู้สมัครใหม่เป็นชาวต่างชาติ มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ เข้าไปที่เมนูยื่นเอกสารต่างประเทศ เมื่อเข้าแล้วให้กดเมนูยื่นเอกสาร จากนั้นให้กดที่แนบหลักฐานการสมัครภาพพาสปอร์ตที่ถ่ายเก็บไว้ รหัสสมาชิก ให้ตั้ง username ของนักธุรกิจท่านใหม่ เป็นภาษาอังกฤษ กรอกเลขประจำตัวพาสปอร์ต กรอกชื่อนามสกุลตามพาสปอร์ต เลือกประเทศ กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือของนักธุรกิจใหม่ แล้วกดบันทึกข้อมูล กรอกรหัสความปลอดภัย password ที่ 2 ของผู้ทำคีย์ข้อมูล ติดต่อ Line Officer ของบริษัทเพื่อแจ้งขออนุมัติเอกสาร เมื่อบริษัทอนุมัติแล้ว ให้นำรหัส Validate Code ซึ่งเป็นรหัสตรวจสอบความถูกต้อง แล้วนำรหัสนี้ไปคีย์ในขั้นตอนการสมัครสมาชิกของผู้สมัครต่างประเทศ แล้วจึงทำการสมัครสมาชิกใหม่ ตามขั้นตอนการสมัครสมาชิกใหม่